เอาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม เอากระชิโทเอาแนวทาง รัฐบาลไทยของเซียนผาสุกเนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้า หกแปด ของเซียนผาสุกในล่างนี่ เข้าหาหนึ่งตรงๆนี่พี่น้องเนี่ยเข้าห้าหนึ่งตรงๆเลยนี่ เพิ่นให้แค่สองคู่หนึ่งพี่น้อง เพิ่นให้แค่สองคู่สองหางหนึ่ง ก็คือเข้าหาหนึ่ง ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้หาหนึ่งกับหกหนึ่งนี่อันนี้มันเป็นตัวกันนี่ ตัวกันบ่มาเนาะพี่น้องเนาะตัวกันบ่มา เข้าหาหนึ่งเต็มๆละพี่น้อง อืม เข้าห้าหนึ่งตรงๆล่ะ เห็นบ่ เพิ่นแต่ว่าเพิ่นโทรมาแล้วเพิ่นโทรมาแล้วล่ะบอกว่า ตอนนั้นก็อยู่ไสว่านเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนั้นก็อยู่ไสว่านว่าสิไปหาปูอั่น ปูเจ็ดไปตามปูเจ็ดสองเนาะปูเลขวิ่งปูเจ็ดสองกับเก้ากับศูนย์กับมาน้ำกัน ปูเจ็ดสองกับไปอัน ยโสเนาะพี่น้อง บ่อยู่จัก คนเนาะพี่น้องเนาะปูเจ็ดสองกับบ่อยู่ ปูศูนย์เจ็ดกับบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปมาล่ะ บ่อยู่จักปูพี่น้อง ไปธุระหมด เอาคิดโทษเอาแนวทาง ของมัน เซียนผาสุกนี่ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าโค้งสุดท้ายของเพิ่นเพิ่นให้เลขชุดสามตัวมันบ่เข้าหรอก โค้งสุดท้ายนะ เพราะว่าเพิ่นให้เลขชุดสามตัว เอามาเบิ่งมาตามกันพี่น้องเซียนผาสุก อืม คือเป็นสีแดงติดเนาะบัดเนี่ย เอาว่าเป็นหยังเอาคือเก่า ว่างมาเนาะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับคุณพ่อครับรถกำลังแล่นอยู่ครับ
โอ้ครับครับว่า
พอได้ยินอีหยัง
โอ้ว่างบ่ครับ
เดี๋ยวผมจะโทรคืนหาคุณพ่อไหมเนาะ
ครับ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 
เออผมอยู่ทั้งรถรถกำลังแล่นอยู่
ครับผม
ตามคุณพ่อครับเดี๋ยวผมจะโทรขึ้นหาครับ
ครับ อ๋อพี่น้องเพิ่นยังอยู่เทิงรถเพิ่นบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะ รอก่อนเดี๋ยวเพิ่นโทรกลับเด้อพี่น้องเด้อ
มาสิเอาตังค์เด็กกันดอกคุณพ่อ
เอา อันรัฐบาลไทยยังบ่เฮ็ดบ่ครับ
มันเฮ็ดแล้วแต่ว่าผมบ่ทันได้รายละเอียดผมยังผิดพลาดนะกันนี้คุณพ่อจะเอาของรัฐบาลไทยก่อนบ่
เอารัฐบาลไทยครับเพราะว่าผมมัน
โอเคเลยกันนะโอเคเลยกันจังใดผมจังสิซ้ำคลิปดอกให้เนาะ แต่ว่ากับมันใจแล้วล่ะตัวนี้ก็ได้แล้วเมื่อกี้นี่ก็ว่า จังใดแล้วเนาะผมก็บ่ได้ที่คุณพ่อผมบ่ได้เอาหาเงินไปซื้อ
ครับ
มันบ่มีโซ่เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เอฟซีคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็โชคดีบ่วู้นี่เอาจังซี่นะผมสิให้ไปกับบ่หลายตัวดอกคุณพ่อคุณพ่อพร้อมในบ่นี่
อันพร้อมแล้วครับกำลังเขียนวันที่
เด้อ เลขไทยเฮาก็ คุณพ่อเอาวิ่งมันผมจะให้เลขวิ่งไปสามตัวแล้วคุณพ่อมันถิ่มบ่ได้ไหมตัวหนึ่ง มันมากที่กูกันมามี วิ่งศูนย์
เดี๋ยวครับ อันเดี๋ยวผมเขียนก่อนครับ วิ่ง
อ่าเดี๋ยวเอาวิ่งเอาเลขวิ่งไปก่อน มีศูนย์ มีศูนย์มีหก มีเก้า ในสาม
วิ่ง
วิ่งสามตัวหมดเนี่ย
อันอันวิ่งศูนย์อันกับศูนย์กับยังครับ
หกกับมีศูนย์มีหกมีเก้า
เอาอันเอาเอาตัวเน้นๆไหมครับ
ผมที่เน้นศูนย์ครับเน้นศูนย์กับหกสองตัวแต่คือเก้ามันมันคู่กับหกอะนะผมเลยเอามาใส่แล้วกันผมอยากเอฟซีมันมาเปลี่ยนเป็นเก้าน้ำกันนะ
อ๋อ บอครับมัน
ผมจะเอา หกก็ได้มันตัวเดียวกันเก้านะ
บอครับมันอันสองตัวมันก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าขั้นสามตัวมัน
เพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันนะคุณหมอเนาะ
ครับ
เออเอาเป็นศูนย์กับหกกันละไปน้ำหนักเท่ากันเด้อกันศูนย์กับหกนี่เด้อ
ครับ
เป็นบนล่างนะคุณพ่อเด้อเฉพาะเลขวิ่งบานเนียน ผมจับคู่ให้สองตัวมีศูนย์หกคุณพ่อ อ่าศูนย์หก
ครับศูนย์หก
แล้วกับพื้นที่
ศูนย์สี่
อันนี้ผมกลับแล้วครับผมกลับมันจะกลายเป็นสีตัวให้เอ็กซ์มันมีหน้าเอานะการกลับก็คือกลับเป็นหกศูนย์น้ำแล้วก็สี่ศูนย์น้ำมันจะกลายเป็นสี่ตัวนะคุณพ่อ
ครับ ครับ
เออผมก็เลยลงแค่ศูนย์หกกับศูนย์สี่เท่านั้นล่ะให้เพิ่นกลับกันเอากันอย่างไรก็ได้
อันนี้
วันนี้ผมก็จะให้ตัวกันมีอีกสองตัวคุณพ่อมีหกแปดกับแปดห้า อ่ามีหกแปดกับแปดห้า
มีหกหกหาใช่ครับ
แต่ว่าผมศูนย์หกเด้อคุณพ่อเด้อ
อันตัวใดก็ครับตัวเว่าเบิ่งนี่หั่น
โอ้อันหกเก้ากับแปดห้าตัวกันคุณพ่อ
หก
หกเก้ากับแปดห้า อัน
หกเก้าแปดห้า
วัน ผม ครับหกเก้ากับแปดห้า มันมีเลขของตัวมีศูนย์ศูนย์หกกับศูนย์สี่ว่าเลขกับตัวกันก็หกเก้ากับแปดห้าแต่ละผมบอก
ครับ
วันนี้ผมที่จับสามตัวคุณพ่อเด้อ สามตัวนี่มีหนึ่งศูนย์หก
เดี๋ยวครับ
หนึ่งศูนย์หก ขันห้างตัวที่คนกลับไปกับไว้กลับเป็นหนึ่งหกศูนย์นะคุณพ่อ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์หกครับ
ครับคุณหกวันตัวที่สองห้าศูนย์หกคุณพ่อ
ห้า
ศูนย์หกมีสองตัวอยู่เด้อผมจำเป็นสองตัวนี่แล้ววงกลมหนึ่งศูนย์หกคุณพ่อ
ห้า ห้าศูนย์หกครับ
ครับหนึ่งศูนย์หก อันละวงกลมตัวนี้ละอ่าทั้งหมดทั้งมวลก็มีเท่านี้เด้อคุณพ่อเอ้ยเลขสนามโซ่คนนั้นนะว่างานวัดดี เอาต้อนรับปีใหม่ยกเสืออยู่ผมก็บ่มีโซ่คือว่าละ เอาไหมเนาะคุณพ่อเนาะ เอฟ ซี คนรับคนรวยเด้อจังไดก็ได้
ครับ
อยู่ในระหว่างต้อนรับปีใหม่อยู่ดอกเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เออจังไดก็ได้เวลาผมกลับเมื่อจะไปแลกงานเสียผมกันนั่นเล่าแล้วผมจะตีเชี่ยให้คุณพ่อเด้อ
ครับ
เอาครับสำหรับนี้ก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้ออันนี้เป็นของเก่าเด้องวดวันที่สองนะพี่น้องเด้อ แต่ว่างวดนี้พ่อมันให้เป็นบนล่างบ่แยกพี่น้อง เลขกันบ่หลายคู่นะ เลขบ่หลายคู่ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ วันที่สิบเจ็ดมกราคมโอ้ยเขียนยังบ่แล้วอยู่ เขียนพอสองบ่แล้วอยู่ตัวนี้ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ สิบเจ็ด มกราคมสองห้าหกแปดเซียนผาสุก บนล่างเพิ่นให้ศูนย์กับหกเน้นที่ศูนย์น่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ว่ามักท่อๆกัน น้ำหนักท่อๆกันแต่ว่าเพิ่นว่าศูนย์นี่สิมาแห้งกอซั่น คือ ศูนย์หก ศูนย์สี่ เป็นตัวเน้นส่วนตัวร่องนี่เด้ออันนี้ตัวร่องเด้อพี่น้องนี่ หกเก้าแปดห้านี่สิเป็นตัวร่อง เลขสามตัวนี่ก็สิเป็นศูนย์เฮ้ย หนึ่ง ศูนย์หกแล้วก็ห้าศูนย์หกเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนักๆแน่นๆก็สิแม่นตัวนี้เนาะพี่น้องนี่ ตัวหกศูนย์นี่ล่ะ เพิ่นว่ากลับน้ำเด้อพี่น้องเด้อขั้นขี้กลับมันกี่หลายตัวพร้อมให้พี่น้องเขากลับเอา เพิ่นว่ากลับตัวด้วย พอเพิ่นว่า ขั้นมักตัวใดชอบตัวใดก็เลขสี่คู่นี่ก็คือไปหาลอตเตอรี่กันพี่น้อง คันบ่มักเข้ากับพัน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยพี่น้องเฮาโชคหมานกันทุกผู้ทุกคน ปีใหม่เนี่ย ก็ถือว่าปีใหม่พศใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ งวดปีที่ผ่านมาก็คือหกเจ็ดบัดนี้ก็หกแปดพศใหม่เนาะพี่น้อง เนาะตามนี้ครับผม ขอบคุณเซียนผาสุขหลายๆขอให้พี่น้องโชคหมาน รวยๆเฮงๆปังๆกันสู้ผู้สู้คนเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน รวยๆเฮงๆปังๆกันเอาคิดจริงใด ก็ขอให้ได้ดังปรารถนา เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สองร้อยหก